ครับ ต่อเป็นคลิปที่2นะฮะ เหตุการณ์นี้มันตรงประเด็นกับเมื่อปีพุทธศักราช 2559 ที่ คือมันมีการตายกันเกิดขึ้น คือมีการตายและมีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น กับคนที่ดูลิงก์นะฮะ กับคนที่ดูลิงก์กับธุรกิจสีเทานะฮะ เพราะว่ามีการใช้ระบบใดระบบหนึ่งบางตัวแล้วก็มีการประจานเราดูการกดการพิมพ์การคุยการโทร ดูความนึกคิดว่าเราคิดอะไรแต่ที่จริงแล้วมีการปรุงแต่ง มีการใช้ระบบหลายๆคนมีการหลอกประชาชนมีคนดูเราผ่านลิงก์ผ่านไลน์นะฮะ และผมได้ไปถามทางกองทัพ ทางกองทัพระบุว่าไม่มี เพราะว่าแค่ทดลององค์ความรู้ของท่านในสิ่งที่ท่านมี ตามตัวมีชิปมีคนฝังชิปและให้คนดูอีกรูปแบบหนึ่ง นะฮะ ซึ่งมันผิดประมวลกฎหมายอาญาพรบนิวเคลียร์และสิทธิ การละเมิดของชาตินะฮะและสมบัติชาติที่มีการทดลองอยู่ตอนนี้ก็หลุดสู่ประชาชนนะ ประชาชนบางคนก็ดูผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านเมลไปบอกคนนั้นไปบอกคนนี้ ซึ่งมีฐานความผิดร่วมกันนะฮะ ถือว่ามีความผิดร่วมกันณตามกฎหมายประมวลอาญากฎหมายเขาบอกว่า มีความผิดฐานพรบนิวเคลียร์สิทธิการละเมิด และสิ่งนั้นมันเป็นสมบัติชาติที่มีการหลุดออกมาใช้งาน มีโทษถึงประหารชีวิตและปรับ20 ล้านบาท ในบุรีรัมย์โดนเป็น10 คน นะในจังหวัดบุรีรัมย์นั้นโดนเป็น10 คนรวมกับทั้งประเทศชาติโดนไปประมาณหลักล้านคนนะฮะ แล้วก็กำลังอยู่ในการฟ้องร้อง รวมทั้งหมด11 ล้านบาทต่อ1คน นะว่าใครเป็นคนดูผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรมและใครดูผ่านเมลแล้วใครเอาเรื่องนี้ไปพูดณขณะที่มีการทดลองของชาติ และทางกองทัพก็ได้ บล็อก นะทางกองทัพก็เลยได้บล็อกไว้ทีละคนว่าจุดแพร่คลื่นมันมาจากไหนใครเป็นคนแพร่คลื่นเอาข้อมูลมาจากไหน แล้วเหตุการณ์นี้มีการฆาตกรรมกันเมื่อปี 2559 ซึ่งเป็นบุคคลเดิมหรือเปล่าที่ไม่ยอมหยุดไม่อยู่นิ่งนะฮะและมีการตายกันเกิดขึ้น และผมก็ยังเป็นพยานปากเอกคดีวานจ้างฆ่าเมื่อปี 59 แต่เหตุใดเล่าถึงมีการแยกลิงก์แยกลายเหมือนปี 59 นะก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการกฎหมายเพราะผมก็ได้ดำเนินการแจ้งความไปแล้วทั้ง3ใบแล้วก็เราดำเนินการนะฮะเพราะว่ามันมีความเสียหายขึ้นที่11ล้านและก็รัฐบาลก็สามารถฟ้องได้20ล้านบาท นะฮะแล้วก็โทษถึงประหารชีวิต ของบุคคลที่เผยแพร่ ครั้งนี้